titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ งานแฟชั่นวีคเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ในอุตสาหกรรมแฟชั่น ที่สามารถดึงดูดคนดังนับไม่ถ้วนได้ทุกปี ที่งาน Paris Fashion Week การปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อทำให้เกิดประเด็นร้อนครั้งใหญ่ เกิดอะไรขึ้นกับหวังอี้ป๋อทำไมเขาถึงถูกชาวเน็ตจำนวนมากนำมาเปรียบเทียบการดูแลของแบรนด์ ระหว่างเขากับเจนนี่แบล็คพิงค์ว่าเป็นอย่างไร อันที่จริงมันเป็นเรื่องปกติมาก ที่คนดังระดับท็อปสตาร์จะปรากฏตัวบนเวทีเดียวกัน และแต่ละคนต่างก็มีแฟนคลับจำนวนมากเช่นเดียวกัน ในขณะที่หวังอี้ป๋อและเจนนี่ต่างก็เป็นคนดังรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงมากไม่แพ้กัน ในฐานะท็อปสตาร์ที่เกิดหลังปี 1995 นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หวังอี้ป๋อได้ปรากฏตัวบนเวทีระดับนานาชาติ Paris Fashion Week นี้ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในอาชีพการงานของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย ทุกครั้งที่หวังอี้ป๋อกำลังได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก แน่นอนว่าความนิยมของเขานั้นสูงมากทำให้เขามักจะปรากฏอยู่ในเทรนด์ของหลาย ๆ ประเทศ และยังติดอยู่ในกระแสโลกอีกด้วย แต่ในอีกด้านหนึ่ง ตราบใดที่เขาได้รับความนิยมสูง เขาก็มักจะมาพร้อมกับข้อโต้แย้งต่างๆ มากมายของแอนตี้แฟนในทุกรายละเอียด ตั้งแต่การเลือกสไตล์ของเขา ไปจนถึงวิธีปฏิบัติต่อเขา เมื่อเทียบกับดาราดังคนอื่น ๆ ซึ่งกลายเป็นประเด็นสำคัญของการสนทนาในที่สาธารณะ สิ่งนี้ทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างดุเดือดในหมู่แฟน ๆ ของเขา พวกเขาเชื่อว่านี่เป็นภาพสะท้อนของการค่อยๆ มีอิทธิพลในระดับนานาชาติของหวังอี้ป๋อ และการที่ชาแนลยอมรับในตัวเขาอย่างสูงนั้น ซึ่งเราสามารถเห็นได้จากที่พวกเขาได้โพสต์รูปถ่ายของหวังอี้ป๋อในงานแฟชั่นวีคทั้ง 3 งานของหวังอี้ป๋อบนโซเชียลมีเดีย โดยบอกว่าเขาไม่เพียงแต่เป็นบุคคลสำคัญในจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดสนใจของประชาคมระหว่างประเทศอีกด้วย แฟนๆ ของเจนนี่ก็บอกว่า พวกเขาเชื่อว่าตำแหน่งของเจนนี่ที่ชาแนลนั้นมั่นคงมาโดยตลอด และความร่วมมือของเธอกับแบรนด์ก็ลึกซึ้งมากเช่นเดียวกัน พวกเขาโพสต์รูปถ่ายการทำงานร่วมกันของเจนนี่กับชาแนลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยชี้ให้เห็นว่าเธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมในกิจกรรมขนาดใหญ่ต่างๆ ของแบรนด์มาหลายต่อหลายครั้ง และยังได้ออกแบบซีรีส์เสื้อผ้าสุดพิเศษสำหรับแบรนด์อีกด้วย ทั้งหมดนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าสถานะของเจนนี่ในชาแนลนั้น สูงมากไม่น้อยไปกว่าหวังอี้ป๋ออย่างแน่นอน ชาวเน็ตที่มีความคิดเห็นเป็นกลางก็ชี้ให้เห็นว่า การปฏิบัติต่อหวังอี้ป๋อและเจนนี่ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ง่าย ๆ แต่ละแห่งเป็นตัวแทนของตลาดที่แตกต่างกัน จุดยืนและกลยุทธ์ของชาแนลสำหรับตลาดเหล่านั้นก็แตกต่างกันเช่นเดียวกัน ในฐานะตัวแทนของตลาดจีน การเปิดเผยและการดูแลของแบรนด์ที่มีต่อหวังอี้ป๋อนั้น ล้วนได้รับการออกแบบมาเพื่อเจาะตลาดขนาดใหญ่ของจีนได้ดียิ่งขึ้น เจนนี่เป็นตัวแทนของตลาดเกาหลี ดังนั้นในความร่วมมือของเธอกับชาแนลก็มีมากขึ้นเพื่อเพิ่มความนิยมและความแข็งแกร่งของแบรนด์ในเกาหลีและต่างประเทศ อุตสาหกรรมแฟชั่นให้ความสำคัญกับความสดใหม่มาโดยตลอด ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ของชาแนล การที่หวังอี้ป๋อเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อาจเป็นกลยุทธ์ของแบรนด์ในการนำความสดใหม่มาสู่สาธารณะ เจนนี่ร่วมงานกับชาแนลมาหลายปีแล้ว และแบรนด์อาจคิดว่าเธอมีฐานแฟนคลับที่มั่นคงอยู่แล้ว และไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเธอต่อสาธารณชนมากเกินไป ดังนั้น การเปรียบเทียบระหว่างการปฏิบัติของหวังอี้ป๋อกับเจนนี่ที่ชาแนลถือเป็นปัญหาที่ซับซ้อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัย เช่น กลยุทธ์ของแบรนด์ และตำแหน่งทางการตลาด ปฏิเสธไม่ได้ว่า พวกเขาล้วนเป็นคนโปรดของชาแนลและได้นำมูลค่าอันมหาศาลมาสู่แบรนด์ เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ แฟนคลับของหวังอี้ป๋อและเจนนี่จึงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันโดยธรรมชาติ แฟนๆของหวังอี้ป๋อเชื่อว่าสถานะของเขาในชาแนลนั้นเหนือกว่าเจนนี่ ในขณะที่แฟนๆของเจนนี่ก็เชื่อว่าสถานะของเจนนี่ในชาแนลนั้นไม่สามารถถูกแทนที่ได้เสมอ การถกเถียงเกี่ยวกับสถานะของดาวสองดวงที่ชาแนลนี้ แท้จริงแล้วเป็นการปะทะกันของวัฒนธรรม หวังอี้ป๋อเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ของจีน และความสำเร็จของเขาหมายถึงการผงาดขึ้นของจีนบนเวทีระดับนานาชาติ เจนนี่เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมป๊อปของเกาหลี และความสำเร็จของเธอก็คือการสืบสานวัฒนธรรมป๊อปของเกาหลีในระดับสากล เมื่อพูดถึงสไตล์ของหวังอี้ป๋อ นี่ถือเป็นข้อถกเถียงครั้งใหญ่ในแฟชั่นวีคนี้เช่นเดียวกัน ชาวเน็ตบางคนเชื่อว่ารูปร่างหน้าตาของหวังอี้ป๋อนั้นหล่อมากและเหมาะมากกับภาพลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ของเขา ในมุมมองของพี่ปาน พี่ปานคิดว่าเขาโดดเด่นและสง่างามมากในทุกท่วงท่า เขาสะดุดตามากจริงๆค่ะ แม้ว่าเขาจะดูเฉยเมยไปบ้าง เพราะนั้นคือบุคลิกของเขา แต่เขาก็เปล่งประกายมากที่สุดบนเวทีระดับโลก ในช่วงของงาน Paris Fashion Week ซึ่งเราสามารถพูดได้ว่าในเวลานั้นความสนใจของทุกคนพุ่งไปที่หวังอี้ป๋อเกือบจะทั้งหมด จนแทบลืมไปว่าในงานนี้ยังมีคนดังอีกมากมายปรากฏตัวอยู่ที่นั่น บางคนเชื่อว่านี่คือการแสดงออกถึงความกล้าหาญในการพยายามของหวังอี้ป๋อและความท้าทายด้านแฟชั่นของเขา ไม่ว่าเราจะมองมุมไหน เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารูปลักษณ์ของหวังอี้ป๋อได้สร้างความประทับใจให้กับผู้คนอย่างมากค่ะ ทุกรายละเอียดในการออกแบบของเขาแสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ถึงความเข้าใจและการแสวงหาแฟชั่นของเขา เกี่ยวกับข้อโต้แย้งของหวังอี้ป๋อในงานแฟชั่นวีค ทัศนคติของสาธารณชนที่มีต่อเขานั้นค่อนข้างซับซ้อนมากจริงๆค่ะ บางคนสนับสนุนเขาและคิดว่าเขาเป็นดาราที่กล้าท้าทายตัวเองและสมควรได้รับความเคารพ และหวังอี้ป๋อก็เป็นศิลปินที่ควรค่าแก่การเคารพของเรา การปรากฏตัวทุกครั้งของเขาในสัปดาห์แฟชั่นวีคถือเป็นความท้าทายและความพยายามในด้านแฟชั่น และพี่ปานก็หวังว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เราจะได้เห็นหวังอี้ป๋อที่เป็นผู้ใหญ่และโดดเด่นมากขึ้น ทุกความขัดแย้งคือโอกาสในการเติบโต การโต้เถียงกันของแฟนๆ ของหวังอี้ป๋อในครั้งนี้ อาจสร้างการเติบโตทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่และแข็งแกร่งมากขึ้นสำหรับเราที่รักและสนับสนุนหวังอี้ป๋อมาโดยตลอด เราไม่ได้สนใจเกี่ยวกับข้อโต้แย้งเหล่านี้มากมายนัก เพราะเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ หรือการแย่งชิงตำแหน่งของไอดอลในวงการแฟนคลับนั้น เป็นเรื่องปกติมาก ที่พวกเขาจะให้ความสำคัญกับไอดอลของตัวเอง อย่างไรก็ตาม เราไม่ควรนำมาเปรียบเทียบกัน และเจนนี่เอง เธอก็โด่งดังมากในวงการเคป๊อปของเกาหลี ชื่อเสียงของเธอก็ดีมากเช่นเดียวกัน ในมุมมองของพี่ปาน มันเป็นเรื่องที่ดีมาก ที่ได้เห็นสองคนดังระดับแนวหน้า ในวงการบันเทิงของทั้งสองประเทศ อยู่ในเฟรมเดียวกัน ซึ่งมันน่าตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่น่าเสียดายก็คือ เราไม่ได้เห็นปฏิกิริยาของพวกเขาทั้งสองคนที่ได้ปฏิบัติต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกัน หรืออื่นๆเป็นต้น อย่างไรก็ตาม หลังจากเสร็จสิ้นงาน Paris Fashion Week หวังอี้ป๋อก็ได้เดินทางไปเยี่ยมชมโรงงานของชาแนลและเขาก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่ อย่างดีมากจากชาแนลเช่นเดียวกัน ล่าสุดหวังอี้ป๋อได้เดินทางกลับจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเราจึงควรใส่ใจกับผลงาน พรสวรรค์ และความพยายามของหวังอี้ป๋อต่อไป และหวังว่าหวังอี้ป๋อจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ใหม่ๆ ให้เราได้เห็นมากกว่านี้ในอนาคต และรอชมละครเรื่องใหม่ของหวังอี้ป๋อกับหลี่ซิน ในเรื่องฉางเฟิงเวฟ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ